เอวาและเนทลาเมืองไทยไปอังกฤษแล้ว หลังตกลงเป็นแฟนกัน ต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่เลื่อนสถานะมาเป็นแฟนกันก็มีโมเมนต์หวานๆออกมาให้ได้ติดตามกันรัวๆเลยสำหรับคู่ของยูทูบเบอร์หนุ่มคนดังอย่างเนท มายเมทเนท และนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวคุณเอวา ปวรวรรณหรือว่าเอวาตลก 6 ฉาก เพราะว่าหลังจากที่เลื่อนสถานะมาเป็นแฟนกันเนี่ยก็มีโมเมนต์ดินเนอร์แบบพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสองครอบครัวด้วย ซึ่งนอกจากจะมีโมเมนต์ผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายมาดินเนอร์ร่วมกันแล้ว ก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่ของ มายเมทเนท ได้ไปทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ของน้องเอวาแล้ว ต้องบอกเลยว่าน่ารักมากๆ ซึ่งอีกไม่นานอาจจะมีข่าวดีแน่ๆเลย ซึ่งคุณพ่อคุณแม่ก็ไปคุยกันซะขนาดนี้แล้ว แฟนคลับอย่างเราเนี่ยก็ได้แต่ลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีข่าวดีเมื่อไหร่ โดยล่าสุดได้มีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งได้เผยคลิปที่คุณพ่อของเอวากำลังกอดร่ำลาเอวา แล้วก็อวยพรเอวา หลังจากที่ลูกสาวอย่างเอวาจะต้องบินไปอังกฤษนาน เพื่อไปถ่ายทำงานกับทางทีมงานของ มายเมทเนท ซึ่งตอนนี้ทางเอวาและเนทก็ได้ขึ้นเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนจะกลับมาไทยกันอีกทีวันไหนนั้นก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนั่นเองละค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆ จากทางทีมงานค่ะ